สวัสดีครับผม ผมแม็กนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปซื้อสกูตเตอร์นะครับ แต่เป็นสกูตเตอร์น้ำมันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วปัญหามันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยขายทิ้งไปแล้ว ปัญหาของมันก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เรื่องอะไหล่ที่มันไม่ค่อยครอบคลุม หมายถึงเวลาไปขับล้มนะครับ อะไหล่มันค่อนข้างหายากและรอนานนะครับ ผมก็เลยขายทิ้งไป ตอนนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า จะมาดูสกูตเตอร์น้ำมันสักคันหนึ่งเป็นแบบของประเทศไทยนะครับ แบบน่าจะเป็น handmade นะครับ แล้วใส่เครื่องเครื่องตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่บนถนนคลองห้านะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ถนนค่อนข้างโล่งนะครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นๆนะครับ สบายเลยแหละ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสกูตเตอร์ของผมเนี่ยที่ผมกำลังจะไปรับเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมเนี่ยได้จองไว้แล้วแหละ มันเป็นมือสองนะครับ ผมว่าสภาพก็ยังดูใหม่อยู่นะฮะ ที่ผมซื้อเนี่ยก็เพราะว่ามันมันสะดวกดีอะพวกสกูตเตอร์ยืนหรืออะไรแบบเนี้ย มันมันถอดไปไหนก็ได้ไว้ท้ายรถก็ได้นะครับ ผมก็เลย ชอบ แต่ตัวเนี้ยเนี่ยเป็นสกูตเตอร์น้ำมันด้วยนะครับ มันก็จะแรงแล้วก็เสียงดังดี มันเป็น ทู ที นะครับ มันเลยแหละ น่าจะบิดมันเลย ตอนแรกเนี่ยผมก็จะกลับไปซื้อแบบ ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าผมเบื่อไงว่า ขับไปได้ไม่กี่โลเนี่ย มันก็ต้องแวะชาร์จอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมาเปลี่ยนใช้แบบน้ำมันดู ถนนโล่งเลยวันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือถนนเส้นคลองห้าหรือเปล่านะ ที่เขามีสนามแข่งรถปะใช่แถวๆนี้ไหม นี่กระบะซิ่งเต็มเลย กระบะผมยังจอดอยู่เลย ซื้อของมารอแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวว่าจะทำโปรเจกต์สามร้อยมานะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วย ตอนนี้ผมก็มาอยู่ร้านพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาเลยครับ นี่ก็คือรถที่ผมจะมารับนะครับ เป็นสีเทาเหมือนเทาเวปป้าเลยนะ สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับผม
ที่สองครับ
อ๋อพี่ต๋อง เนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่ารายละเอียดเกี่ยวกับรถมีอะไรบ้าง
ได้ได้ได้ครับ มัน รถก็จะเป็นเขาเรียกสกูตเตอร์ยืนครับ
ครับผม
เครื่องจะเป็น หกสิบสามซีซี
อืม
แล้วก็มีท่อสแตนเลส
อืม ลั่นเลยไหมพี่ท่อ
ครับลั่นหน่อยนะฮะ วิ่งแล้วก็ยางจะเป็นยางตัวดีหน่อยครับอันเนี้ยเป็นเคนด้า
<laughs> อันนี้มันต้อง เติมลมไหมครับ หรือว่า
ใช่ใช่เติมลมครับ
เติมลม
จุกมันจะอยู่
อืมแต่ว่าจะเติมยากหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหน้า
ล้อหน้าล้อหน้าเติมง่าย
อ่าเป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับใช่ป่ะพี่
ใช่ครับเป็นเบรกน้ำมันของจักรยานนะฮะ
อืม เป็นของจักรยาน
จานจานเบรกก็จักรยาน
รถพวกนี้ดูแลยากไหมพี่
ไม่ไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องมากเพราะด้วยมันเป็นเครื่องสองจังหวะด้วยฮะเราผสมอย่างเดียวไม่มี
อืม
น้ำมันเครื่องไม่มีพวกเฟืองอะไรอยู่ข้างใน
อืม
เป็นสองจังหวะมันเป็นเครื่องขุดดินครับ
เครื่องขุดดินนะครับ
ครับผม หกสิบสามซีซี ลูก สี่สิบแปด ชัก สามสิบห้า
คันอ่ะคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อทำเครื่องแล้วด้วยนะครับ
เครื่องมันเป็นลูกเดิมคือพวกนั้นมันเป็นปอกเหมือน เหมือนปอกไดอาซิลอะฮะมันไม่มีปอก
อืม
มันเป็นชุบแข็งมาเราเราไม่สามารถคว้านเปลี่ยนลูกได้
อืม
ก็คือเปลี่ยนเสื้อถ้าเสื้อเป็นรอยก็คือเปลี่ยน ยกชุด
แล้วสมมุติว่าผมเอาไปใช้เนี่ยแล้วแบบลูกติดอย่างเงี้ยเอามาให้พี่ทำให้ได้ใช่ปะก็เหมือน
ได้ครับ
service ได้
ใช่ใช่
ซื้อไปด้วยแล้วก็ service ได้ด้วย
เสื้อมันอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยประมาณนะครับชุดลูกสุ
อ๋อก็ราคาถูก
ใช่ใช่
คือก่อนหน้านี้ผมเคยใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้า
ฮะ
แล้วเหมือนปัญหามันเยอะมากเลย คือเดี๋ยวเปลี่ยนแบตเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวมาลองใช้แบบ
อืม อันนี้ด้วย
น้ำมันดูบ้าง
อะไหล่มันถูกครับเพราะมันเป็นมันเป็นเครื่องจีนแต่ที่เราเล่นพวกส่วนใหญ่จะเล่นตัวนี้กันเพราะว่า
อืม
มันซีซีมันเยอะ
อืมแล้ว
แล้วก็อะไหล่หาง่ายด้วยแล้วตอนนี้
มันมันมีของประเทศไทยด้วยแล้วก็มีของอเมริกาด้วยใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
อืมราคาอเมริกาก็จะแพง
ใช่ใช่อเมริกาจะมี
มีมีให้ดูไหม อันนี้คือทำเองหมดเลยอะพี่
ใช่ครับอันนี้ก็อเมริกา
อันอันไหนครับอันนี้เหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อแต่ก็คล้ายๆกันนะ
ใช่แต่มันจะเป็นโปรอาร์มส่วนใหญ่ครับ
อ๋อเป็น Pro Arm คือด้านหลังเป็น Pro Arm ครับ
ใช่ใช่
ฝั่งเดียวใช่ไหมตามฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเติมลมด้วยแหละผมว่านะ
อืมอันนี้อะไรครับ
มีคันนึงนี่ก็โปรอเมริกาเหมือนกัน
อันนี้อ๋ออันนี้ก็อเมริกาเหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้เขาแต่งมา ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ
คือ frame ของประเทศไทยเนี่ยเราก็อาจจะ inspire มาจากพวกนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ เราลอกเราลอกมาจากเขาแหละเราเพราะว่า
อ๋อ
ด้วยรูปทรงอะไรเงี้ย
แล้วราคาแพงไหมพี่ถ้าเป็นอเมริกา
ของมัน มันโดนภาษีอันเนี้ยผมโดนมาหมดหกหมื่นห้า
โหมีมีเครื่องไหมถ้าหกหมื่นห้านะพี่
มีมีมาอย่างนี้เลยครับ
อืมอ๋อถ้ามาพร้อมเครื่องก็หกหมื่นห้า
ใช่ แต่ด้วยมันแบบ
อืม
ของแต่งเขาแต่งอะไรมา
อย่างนี้เครื่องกี่ซีซีครับพี่
สี่สิบหกครับ
อ๋อน้อยกว่าน้อยกว่าตัวนั้นอีกอะดิ
น้อยกว่า ใช่ครับแต่รอบมันสูงกว่า
อืม ก็จะงัดงัดกว่าตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ข้อดีของมันคือมันขึ้นไว มันเป็นเครื่องรอบ
อืม
แต่ขึ้นไปแล้วหมด
หมดไวมาไวหมดไวใช่ไหม
นี่ก็เบรก ใช่ครับอันนี้เบรกโค้ก
อ๋อมันมันอันนี้มันเป็นพวกจักรยานหมดเลยครับ
จักรยานฮะ ใช่ใช่ใช่
อันไหนคือคันเร่งอะพี่
นี่ครับ
อ๋ออันนี้คือคันเร่งอันนี้คือเบรกใช่ฮะ
ใช่ใช่จะเป็นนิ้วเขี่ยเพราะถ้าเรายืนอะเวลาเราบิด ถ้าเราเสียอาการมือเราจะค้างเหมือนมอไซค์ใช่ไหมฮะแต่มอไซค์เรานั่งแต่ถ้าอันนี้มันเป็นเราปล่อยง่ายเหมือนคล้ายๆ
อืม
เอ ที วี อะฮะ
อ๋อมันจะใช้แบบเกี่ยวๆเอา
ใช่ใช่ใช่
อืม น้ำหนักเป็นไงพี่ถ้าของไทยกับของ
ไม่ต่าง
อเมริกาไม่ต่างกัน
ใช่ครับอยู่ประมาณยี่ห้าโล แล้วแต่ของแต่งอีกถ้ายิ่งใส่ของของเข้าไปเยอะมันก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็
อ่าแล้วแล้วคันเนี้ยพี่ทำไมคันมันใหญ่มากเลยคันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นรถไทยสร้างเหมือนกันครับแต่เป็นพี่ที่เชียงใหม่
อ๋อรถไทยสร้าง โอ้แต่ดูแบบล้ำมากเลยนะ
ฮะ ทรงมันจะเป็นคล้ายๆ อีโว
อืมเป็นคาร์บอน แต่
แผ่นอะคาร์บอนครับอันนี้ก็คาร์บอน
อ๋อ
ไปหุ้มส่วนใหญ่จะหุ้มกันครับ
อ๋อหุ้ม โอ้ย ดูเครื่องตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ตัวเดียวกันมีหกสามเหมือนกัน
หกสามอ๋อตัวเดียวกับของผมเหรอที่ผมจะเอาใช่ไหม
ใช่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  ก็จะมีเป็ดเล็กเรียก
ส่วนมากก็จะยืนกันนะ
ของปันใช่
แล้วจะโดนท่อกันบ้างไหมอะพี่
ก็มี
ก็มีบ้างใช่ไหม
<laughs> แนะนำให้ใส่กางเกงขายาว
เออ
เวลาเล่นแล้วก็ลงรถก็คือลงฝั่งซ้าย
อ๋อลงลงฝั่งซ้าย
ใช่ครับ
ดูเท่กัน อ๋อเป็นพวกเบรกชิมาโน่เบรกจักรยานเลยเนี่ย
ใช่ครับ เบรกน้ำมันมัน มันหนึบกว่าอยู่แล้วเพราะว่าล้อจักรยานมันล้อวงมันใหญ่แต่เนี้ยพอวงเล็กยังมันมันก็ยิ่งหนึบกว่าจักรยาน
อม อ๋ออันนี้คือเบรกน้ำมันแล้วมันมีน้ำมันในระบบเบรกใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมเราต้องคอยเปลี่ยนคอยเติมบ้างไหม
อืม ผมมันไม่เคยยังไม่เคยแห้งนะนอกจากจะแบบว่าซึมตามหัวเงี้ย
อืม
เพราะมันเป็นตาไก่เวลาย้ำหัวเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
เป็นตาไก่มีโอกาสซึมแต่มันก็ คือถ้าอยู่มันก็อยู่อ่ะเป็นปีก็ผมก็ยังไม่เคยเติมเหมือนกัน
ท่อเนี่ยมันมีแบบเงียบๆไหมพี่ หรือว่าจะเป็นแบบเราเน้นแบบทรงนี้
อืม ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบว่าทำเงียบแต่ผมว่ามันมันเงียบกว่าท่อเดิมเพราะว่าท่อเดิมอ่ะ
อืม
เขาถูกจำกัดพื้นที่ให้มันน้อยตามเครื่องถูกไหมครับ
ครับ
พอพอถูกจำกัดพื้นที่อะห้องเก็บเสียงอะไรมันน้อยมันก็เลยดังแต่มันมันแต่พวกนี้มันจะดังเพราะกว่าอะไรประมาณนี้น่าฟังกว่า
อ๋อดังเพราะกว่า ยังไงยังไงก็คือดังอยู่แล้ว
ใช่ครับสองจังหวะด้วยฮะ
อ่ามันเป็นสองจังหวะใช่ไหม อ่าการเติมน้ำมันอย่างรถผมอะพี่มันมันเติมน้ำมันนี่เติมยังไงอะพี่
ผสม ผสมทูที
ทูที
ใช่ครับจะมีทูทีเหมือนเหมือนสองจังหวะพวกเค
ไอ Autolube อะนะไอ Autolube อะนะ
อาร์ ใช่ใช่โอตลุใช่ใช่ใช่ ผสม
อันนี้ก็เติมเรียบร้อยแล้ว
เติมฝั่งนี้อ่าใช่นี่ผมเติมอันนี้เป็น ไปวิ่งมารอบนึง
นะเป็นไงพี่ไปวิ่งมา
สู้เขาไม่ได้
อ้าวเหรอมีแรงกว่านี้ใช่ไหม แต่ก็ขับสนุกใช่ไหมพี่
อันนี้ครับสนุกเลยครับ
แล้วผมกลัวอย่างเดียวรถพวกเนี้ยมันจะกินหัวเทียน
ไม่ฮะ
ไม่กินใช่ไหม
ใช่ไม่ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ผมพวกขับพวกดีโอ มันกินมากเลยอะ
มัน ผมว่ามันอยู่ที่เราผสมด้วยถ้าเราผสมผสมหนาผสมวัตถุรูปเยอะครับมันจะฉ่ำมันจะทำให้หัวเทียนบอดว่ะบอดง่ายนะฮะ
อืม อย่างนี้ลิตรหนึ่งพี่เติมกันประมาณเท่าไหร่
ผมเติม มันมี เกรดอีกอะครับถ้าตัวดีหน่อยก็แบบยี่สิบห้าซีซี
อ๋อมันแล้วแต่เกรดด้วย
อ่าใช่ฮะ ถ้ายี่ถ้ากระป๋องอย่างปตทกระป๋องทองอะไรจะอยู่ประมาณสามสิบ
อืม
ซีซีต่อลิตร
ตอนแรกผมก็ลังเลระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมัน ไปเข้ากลุ่มไม่เจอ น้ำมันแล้วมันเป็นท่อแบบนี้ด้วยก็เลยแบบสนใจ
มัน มันสนุก ด้วยเราชอบเสียงใช่ไหมครับมันมีเสียงอะแต่ถ้าไฟฟ้าถ้าเทียบราคา
อืม
ราคาเท่ากัน น้ำมันแรงกว่าแต่ถ้าจะเอาแบบ
อืม
full ต่าง full ต่างคนต่าง full ไฟฟ้าแรงกว่าอยู่แล้วเพราะ
มันดึงหนักใช่ไหม
หนึ่งไฟ ใช่ครับไฟฟ้าไม่มีคลัตช์ไม่มีช่วงสลิปไม่ต้องรอรอบแต่อันนี้มันต้องมีรอรอบมีช่วงรอรอบมี
อืมอืม อืม อืม
คลัตช์ก็จะเป็นแบบระบบเหวี่ยง
อืมอันนี้เราจูนคาบูก็จูนเหมือนพวกมอไซค์เลยใช่ไหม
ไม่ครับ มอไซค์จะเป็นนมหนูแต่อันนี้จะเป็นแบบปิดปรับเอาครับ จะมีเข็มปิด
อ่ะอันอันนี้ลิ้นมันเปิดอยู่ไหมอะพี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้ลิ้นโช้คครับ
อ๋อลิ้นโชค
ใช่ครับเวลาโช้คตอนเช้าแบบ
อ๋อ ยัง
ปิดโช้คก็นี่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือ
อ๋อ อันนี้คือเปิดอยู่ใช่ไหมพี่
อ่าเนี่ยเนี่ยครับคือเร่งอยู่
อ๋อ
เป็นลิ้นเหมือน หัวฉีดเลยครับ
แล้วมีกุญแจไหมพี่หรือว่า
ไม่มี
อ๋อจอดตามเซเว่นก็ต้องระวังหน่อยใช่ไหมอืม
<laughs> ใช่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 
มันเวลาปิดก็อุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมระดับ
ใช่ แต่ไม่งั้นก็ปิดโช้คเนี่ยครับ
อ๋อปิดโชว์ก็คือดับเลย
ใช่
อืมลองลองสตาร์ทให้ดูได้ไหมพี่ลั่นไหม
ก็ลั่นนิดนึง
สตาร์ทง่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับดึงให้เกาะก่อนนะฮะ ดึงให้มันติด
อ๋อให้ โอ้โหโคตรดังอ่ะ <laughs> ลั่นเลยอ่ะ
ถ้าในหมู่บ้านไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำ
ผมขับในกรุงเทพเลยอ่ะ
ถ้าในกรุงเทพในแบบถนนใหญ่อะผมว่าโอเคครับแต่ถ้าแบบในหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยผมว่ามัน
ปิ่นเกล้าอ่ะ แต่ อืม
มัน
เวลาออกตัวก็จะดังๆหน่อยเพราะวันยังไม่จับใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ออกไปแล้วก็จะ
มันจะจับประมาณสามพันรอบ
พิวแล้ว อืม อ๋อคอมันเป็นแบบอลูมิเนียมใช่ไหมพี่
ครับอันนี้หัว ซี เอ็น ซี
อืม
เป็นเสามีเนียม
อันนี้อลูป่ะ
รัด ใช่อะรูหมดครับ
อันนี้ก็อลูใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าข้อตรงข้อต่อแข็งแรงดีนะพี่
ฮะ ข้างในก็เป็นแกนเสียบเข้าไป
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะทำใหม่ทั้งคันแบบเนี้ยมันงบประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณหมื่นปลายปลายหมื่นกลางๆขึ้นมันอยู่ที่ของครับ
อืม
บางทีเราเปลี่ยนเสาเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณเกือบสองพันละ
อ๋อใช่เพราะมันเป็นแบบอลูมิเนียมสร้างนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะมีพวกแคมล็อกอะไรอันนี้ก็
ซี เอ็น ซี
ซี เอ็น ซี หมด
อันนี้ที่พี่ทำเองหมดเลย
ผมจ้างเขา
อ๋อจ้างเขาเหมือนกันอ๋อมันนึกว่าแบบลงกลึงใช่ไหมหรือพี่ทำพวกแผ่น
พวกกัน ผม ผมมีแต่พวกไอ้นี่ครับลงกลึงพวกโครงสร้าง
อืม
แผ่นนี้ก็จ้างเขาเหมือนกัน
อันนี้โครงพี่ก็ทำที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้โอ้แผ่นหนาดีนะ แผ่นหนาเลย
เนียม
อยากลองขับเหมือนกันนะ
ได้นะพี่
กลัวดิไฟฟ้ายังล้มเลยอ่ะ
มันจะมันจะดีกว่าไฟฟ้าตรงที่ไฟฟ้ามันออกแล้วมันกระแทกมันไปเลยแต่เนี้ยเรายังมีช่วงรอรอบช่วงรอคลัตช์จับ
ลอง เออ
แต่ก็แนะนำเวลาเวลาตอนขับใหม่ๆเอาเท้าขึ้นก่อนแล้วก็แบบเอาเท้าเข็นให้รถมันลอยตัวก่อนแล้วค่อยค่อยกดคันเร่ง
อืม อ๋อ ถ่ายถ่ายไปก่อน
ใช่ครับ
เอ้ยมีการสะบัดด้วยเหรอพี่
อ่าฮะ
อืมอันนี้แบบนั่ง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แบบนั่งอ๋อเป็นโช้คแบบ
อันนี้เป็นโชว์ปรับ
จักรยานแล้วครับ
เซตอ่าใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะ
คันนี้น่าจะแพงใช่ไหมนี่
อุปกรณ์จักรยาน
อืม คันนี้น่าจะหลายตังค์มีการสะบัดด้วย แล้วมันหนืดไหมพี่
มันปรับได้
อ๋อ
นี่ ที่สองจุด
อืมอ๋อนี่ท่อไทเทเนียม
เพิ่งไป กับอันนั้นชุบครับเป็นสแตนเลส
อืม
แต่ไปไปไดสีมาเหมือนพวกค้ำเหมือนพวก roll bar พวกอะไรพวกโครเมียม
มันขับได้ไกลไหมพี่ที่พี่ขับกันไปไกลกันแค่ไหน
เมื่อวานผมไปยุทธจากแถวโรบินสันยุทธยาไปวัดม่วงไปกลับร้อยหกโล
อืม กับพี่ผู้หญิงที่ขายใช่ไหม
ฮะใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เมื่อวานไปกัน
พี่เขาพี่เขาชื่ออะไรนะ
เจ๊จุ๋ม
เจ๊จุ๋มอืม
เจ๊จุ๋ม เพิ่งไปเลยเมื่อวาน
ก็ขับกันไกลเลย
ใช่
ลุยน้ำลุยอะไรได้
ใช่อะแต่อย่าให้มันเข้ากองเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะนี่ก็เหมือนมอไซค์แหละนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ใช่ครับ
อืม โอเคขอลองสักรอบดีกว่าพี่
ได้พี่
ไม่น่าแหกแถวนี้นะ
ค่อยๆเขียนเดี๋ยวผมขี่ให้ดูก่อน
<laughs> โอเคพี่ขี่ให้ดูดีกว่า
ล้างล้าง
อ๋อน้ำล้าง อ๋อก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ช่วยถ่ายให้ผม อ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเองก็ได้
ดึงให้ตึงก่อนเอาเท้าเหยียบรถด้วยครับเดี๋ยว อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็กระตุกขึ้น จะแน่นหน่อยพี่
อ่าต้องเบิ้ลเบิ้ลนะครับพี่
ต้องใช่ใช่ครับ ต้องตั้งคันเร่งหน่อยใช่ครับเอาเล็ก
อ่าอันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อต้องกำเบรกนี่ด้วย เฉียวเลยว่ะ
ๆเออเดี๋ยวผมจับให้
โอเค อุ้ย
อืมนั่น
ฝั่งไหนเบรกหน้าเบรกหลัง
ฝั่งนู้นหลังฝั่งนี้หน้าครับ
โอเค
แต่หน้าแนะนำแล้วก็ต้องเบรกพี่เบรกหลังดีกว่า จะทิ่ม
เย็นอยู่นะ นี่แรงกว่านะเนี่ย
<laughs>
ตึงๆอยู่นะพี่
ใช่
มันก็ไม่ดังเท่าไหร่นะ
พออยู่ข้างนอกครับมันโล่งอ่ะ
ปิดอย่างนี้ครับ
ใช่ครับหมุนขึ้นมา
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมตั้งคันเร่งให้หน่อย
มันน่าจะยังเย็นอยู่ ก็ก็ดังอยู่นะ แล้วก็ดึงดึงตึงตึงอยู่
มันทดสเตอร์ด้วยครับถ้าแบบรถทิปก็อีก
เออ
อีกสเตอร์นึงมันมันไม่มีเกียร์ เราทีนี้เราก็อยากแล้วแต่คนชอบว่าชอบขับสนุกหรือชอบแบบสายทริปแช่ยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เลยแบบ <coughs>
แล้วอย่างนี้ความเร็วปลายประมาณเท่าไหร่อะพี่
อันนี้ต้องมีแปดสิบ
ต้องมีแปดสิบเลยเหรอ
จี พี เอสโทรศัพท์นะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะจับโทรศัพท์กันในแอปโทรศัพท์อะไรพวกนี้ฮะ
โอ้ อืมอืมแปดสิบก็แรงเยอะสำหรับรถยืนนะ
แต่เราต้องระวังมันหน้ามันจะสั่นๆใช่ใช่ครับรถมันยี่สิบกว่าโลครับพี่
เออแต่มันจะเบาเบาๆหน่อย อืมเออ ยังไม่ได้ลองยกเลยนะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะแต่จะมาหนักช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่ อันนี้เบาสุด
แต่ยกขึ้นรถได้อยู่ใช่ไหมพี่คนเดียว
ใช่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 อันนี้เบากว่าพวกพวกนี้ครับ
อืม หอมดีนะ ออโต้ลูป หอมมากเลย
แล้วก็ข้อดูแลก็คือโซ่
อืม เราดูแลยังไงดีพี่
โซ่มันจะเบอร์เดียวกับพวกโซ่เหลาลิ้นเวฟ
อืม
พอพวกโซ่เหลาลิ้นเวฟมันอยู่มันอยู่ในน้ำมันตลอด
ครับ
แต่พอเนี้ยมันมาอยู่มันมาเจอฝุ่นเจออะไรเราก็พยายามหยอดจระบีฉีดจระบีหรือหยอดน้ำมันให้มันฉ่ำๆไว้ไม่งั้นข้อโซ่มันจะตายง่าย
อืม
เพราะโซ่มันเล็กด้วย
เพราะถ้าตายปุ๊บก็จะขาดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันจะงอมันจะขบ เปลืองก่อนอย่างเงี้ยฮะ
อืมอันนี้ก็ ดูแลง่ายนะพี่เนาะ
ฮะ
ไม่เหมือนพวกไฟฟ้าหรอกมั้ง อุ้ยแต่แบบก็เร้าใจอยู่เนาะ เสียงแบบได้เลยอ่ะเสียงได้เลยอ่ะ
เสียง ใช่ครับ ที่ชอบเล่นกันเพราะว่านี่เนี่ยมันมีเสียงถ้าไฟฟ้ามันก็ฟีดไปเฉยๆใช่แรงไฟฟ้าแรงจริง
เออ อืม ไฟฟ้ามันก็แรงก็แรงจริงนะแต่ว่าแบบมันไม่สะใจอ่ะ มันไม่ได้อารมณ์อ่ะ
ใช่ครับมันไม่มีเสียงมัน
มันไม่มีกลิ่นอย่างเงี้ยเออ
มันไม่เล้า
อย่างเงี้ยไม่กลิ่น
ฮะ
เหมือนพวก เค อาร์ อะไรพวกนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ของเล่นเยอะครับบางคันจบอยู่หกหมื่นกว่าก็มี
โห
อย่างเงี้ยอย่างคันเขียวอะคันเขียวจะอยู่ประมาณหกหมื่นนิด
อืม อย่างนี้ท่ออย่างนี้เขาก็เหมือนคล้ายๆทรงเดียวกันเนาะ
ๆใช่ใช่ใช่ครับแต่คอเป็นคอคอควันอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเหมือน อืมแต่ไปอย่างนี้ได้เท่าไหร่พี่ถ้าเอาท่อมาได้เงี้ย
อันนั้นเป็นคอคอ ไปได้พันนิดๆได้ครับ
ส่งพี่ได้ได้ ส่งไปรษณีย์มาก็ได้ใช่ไหมผมอยู่ไกลอย่างเงี้ย
ได้ครับ ได้
อืมเอ้ยคันนี้มีอะไรด้วยพี่
อันนี้คือวัดรอบ
อันนี้คือวัดรอบ
ครับวัดรอบเครื่อง อันนี้เป็น จี พี เอส เหมือนเป็นของจักรยานครับ
อืม
มันจะจับ จี พี เอส ว่าเราวิ่งกี่โลเรา
แล้วคันคันนี้มีแบตด้วยเหรอพี่ ทำไมอันนี้มันติดอยู่อะ
ไม่มีครับ มันเป็นมันเป็นแบตอันนี้แบตเตอรี่ในตัวครับ
อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนถ่านได้เหมือนถ่านนาฬิกา
ไอพวกนี้ไม่ต้องใช้แบตเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่มีแบตไฟฉายก็ไฟฉายจักรยานใส่ตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยเร้าใจตื่นเต้นอยู่เลย เสียงแม่งโคตรดังเลย แต่กลับไปต้องคุยกับเมียกับแม่เนี่ย <laughs> แม่ด่าแน่นอน แต่ชอบอ่ะ
ผมนี่ ผมนี่ไม่เอากลับบ้านเลยผมสามคันจอดไว้นี่อย่างเดียวนะ
เออ อุ้ยคันนั้นสวยนะสีแบบ สีไดไทเทอะไรเงี้ย
ฮะ นี่เป็นชุดเสาคู่
เอ้ยแต่ทำไมเครื่องมันแปลกๆอะพี่
เป็นเครื่องอันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะอันนี้จะเงียบ
อ๋อนี่เงียบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เงียบแต่ราคามันจะสูงหน่อยเพราะว่ามันเป็นเครื่องแท้ Honda
แต่โครงของบ้านเราโครงบ้านเรา
ใช่
สวยอะ
อันนี้เงียบเวลา
อ๋อสวิงอาร์มแขนเดียวด้วย
ใช่ใช่
เป็นโปรอาร์มนะ
โออาร์ม
โปรอาร์ม มันเริ่มจากอะไรครับเนี่ยพี่รถพวกเนี้ย
เริ่ม
พี่ไปเจอมาจากไหนแบบ
ผม มีประมาณสามปีผมไปนั่งสนามผมอยู่ใกล้สนามแข่งรถของห้า
ครับครับ
ผมไปเห็น เหมือนช่าง maintenance รถอ่ะเขาขี่มาซื้อของ ผมก็ไปเดินไปดูแบบผมเห็นเป็นเครื่องตัดหญ้าผมก็มาเอามา เอาเครื่องตัดหญ้าแม่ที่ห้อยนะฮะถอดเครื่องแม่มามาใส่
อ๋อ <laughs>
มาใส่แล้วก็แบบทำเล่นไปแล้ว อยากจะทำโครงใหม่เพราะว่ามันเป็นรอยต่อเยอะอะไรเงี้ยโพสต์ขายไปแปดพันห้ามั้งคันแรก
อืม อืม ตอนนี้แม่ก็ไม่ต้องตัดหญ้าแล้ว <laughs> เอาเครื่องมาใส่แล้ว
หางยังอยู่เลยเครื่องอยู่ข้างบน
เออ อ๋อเครื่องอยู่ข้างบน
แต่แบบเครื่องมันไม่แรงมาก่อนยังเป็นแบบเครื่องคือเราไปหาเครื่องตัดหญ้ามือสองมาใส่กันอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับ
ก็วิ่งอยู่แบบห้าสิบกว่าหกสิบ พอคนเริ่มเล่นเยอะความต้องการแบบมันก็เขาก็อยากแรงกันแบบเราก็อยากสนุกมันหนุกก็เลยมาเจอเนี่ยฮะเครื่องหกสามตัวนี้
อืมอืมอืม อ๋อเครื่องหกสามคือตัวที่ผมใส่อยู่ด้วย
ใช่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 
อันนี้คือแรงสุดไหมพี่สำหรับหกสาม
สำหรับหกสาม
ไอสำหรับไอเครื่องเขาเรียกเครื่องตัดหญ้าใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เครื่องตัดหญ้านี่คือหกสามนี่ก็แรงอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้นะตอนนี้ที่แบบเล่นเล่นกันอ่ะผมว่ามันดีสุดมันมีกำลังเพราะว่าเครื่องขุดดินอ่ะมันออกแบบมาเพื่อให้ไฟแก่ๆหน่อยแล้วก็กำลัง torque ในการขุดดินปั่นดอกอ่ะมันมีใช่ไหมเราพอเรามาใส่รถปุ๊บมันเราก็มีกำลัง
อืม
torque ในการ ในการออกตัวได้ดีกว่าพวกเครื่องตัดหญ้าเล็ก
อืม เพราะว่าเหมือนเคยขี่โกคาร์ทเขาก็ใช้เครื่องตัดหญ้าพวกนี้เหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนจะรอรอบมากเลย
ๆอ่าใช่ใช่ อ่า
ต้องได้รอบก่อนนะ พอพอได้แล้วก็คือไปเลย
อยู่ที่อัตราทดด้วย
อืม
หลายๆอย่างเหมือนกัน
อืมโอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวชำระเงินเลยฮะ พร้อมเจ็บต้องต้องตั้งอะไรอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งก็เล่นให้
ได้ครับ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้ครับพี่ดับเครื่อง
ใช่ครับ เอามือปิดก็ได้พี่แต่มือมันจะเปื้อนน้ำมันใช่
มือเปื้อนใช่ไหม อ่าอ่าถ้าถ้าเช้าเช้าโช้คนี่ต้องปิดหรือเปิดพี่
ต้องต้องปิด
ปิดแล้วนะใช่ไหม
ปิดแล้วก็สตาร์ทมันจะประมาณสองทีอะพี่
อ๋อ
พอมันมีมันจะ ระเบิดหน่อยมันจะเบิดชึ่งเนี้ยเราก็แล้วก็มือปิด
อืม เปิดเลย
ใช่ครับแล้วก็กดคันเร่งทีนึง ไม่งั้นลิ้นมันจะล็อกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมโทรหาพี่ดีกว่าเนาะ
ได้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 
แต่ดูคันนี้มันแบบสีสวยดีนะมันเหมือนเวป้าที่บ้านไงสีเทา สวยดี แล้วอย่างเงี้ยผมจะเอากลับบ้านนะพี่ ผมต้องทำอะไรบ้างเอ่ย
ถอดคอได้ครับ
ถอดคอใช่ไหม และสายคันเร่งมันจะเป็นไงพี่ ตึงไหมเอ่ย
ไม่ไม่ไม่มันถอดได้
เอาเอาแค่พับก็พอ
ใช่
นะ
ขันมันบีบตอนนี้มันอันนี้มันบีบบีบมันจะมีแกนอยู่ครับ
อ๋อครับ
แล้วค่อยๆขันแบบให้มัน
ค่อยๆขันสามตัว
ใช่ใช่ครับให้มันไม่ใช่คลายทีเดียวออกหมดเลย
ครับ เพราะว่าที่บ้านคันเก่ามันแบบ เป็นไฟฟ้ามันพับคอได้เลยนะ
อ๋อ
อย่างนี้ทำพับคอได้ไหมพี่
ทำได้ครับแต่ปัญหาที่พวกผมเจอกันคือมันมันงอกแงก
อ๋อ มันงอกแงก
มันจะมันจะไปงอกแงกช่วงระบบพับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่นี้ดูแข็งแรงดีแล้วเมื่อกี้ขับ
อันนี้มันจะแน่นครับใช่ฮะ
กับโดนท่อ
พอเสร็จ เสร็จแล้วก็ เนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
จะเป็นเดือยครับ
แล้วเวลาใส่อะพี่ ก็ใส่นี้ก่อน
เวลาใส่ ใช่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  โทษนะครับ
อืมอ๋อ มันเหมือนบีบอะนะใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องเล็งให้คอตรง
ลงแฮนด์กับไอตัว
ๆตัวล้อ
ล้อใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขัดล็อก
อืม
มันก็จะบีบแน่นเหมือนเดิม แต่แนะนำเวลาขัดนะครับให้มันเท่าๆกันเฉลี่ยกันไปก่อน
โอเค ครับ
รอบนึงรอบนึงรอบนึงฮะ
แล้วค่อยตึง
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเราขันตัวนี้อ่อนเลยปุ๊บน้ำหนักแรงมันจะมาอยู่ที่น็อตตัวนี้มันจะทำให้หวานง่าย
อืม
เพราะมันเป็นมีเนียม
อืมอืม แต่มีอะไรหมดนะพี่เนาะพวกนี้
มีมีครับมีครับมีอะไรหมดครับ
โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ย สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างพี่
ผมมีเพจชื่อว่าสกูตเตอร์น้ำมัน อันเป็นเพจแล้วก็จะมีกลุ่ม ว่า Gas Scooter Thailand อันนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบมามาโพสต์มาคุยอะไรกันอยู่ในกลุ่มครับ
อืม อืม อ่า มี Facebook ส่วนตัวไหมพี่
มี มีครับ พิมพ์
พี่พี่พี่ทักมาหาผมเนาะ
ได้ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวผมลงไว้ให้นะจะได้ลงรูปไปด้วย
ได้ ได้ขอบคุณครับ
เออแล้ว แล้วสำหรับ ตอนเนี้ย ถ้ามีรถเลยมีคันไหนบ้างอะพี่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเงี้ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหม หมดแล้ว
ขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นขึ้นเพราะว่า ผมทำตามออเดอร์คืออย่างคันนี้ที่ผมประกอบขึ้นมาเป็นคันเพราะว่า ลูกค้าสั่ง สั่งสีนี้ก่อนแล้วพอเขาไปเห็นสี
อื ม
ส้มสวยเขาก็เปลี่ยนเป็นสีส้มเขาเลยบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวผมเพิ่มตังค์ให้ผมก็เลยเก็บโครงนี้ไว้แล้วทำโครงใหม่เพราะว่าสีส่วนใหญ่จะเป็นสี
อ๋อ
powder coat หมดมันลอกยาก
อืม อืม อันนี้คือ power powder coat ใช่ไหมพี่
ฮะแต่มันลอกแบบมันมันมันลอกมันมันไม่ มันไม่ง่ายเหมือนสเปรย์ครับใช่ไหมครับขูดแล้วนะครับมันแข็งกว่า
อืมอืม แต่ดูยังใหม่อยู่เลยนะ ประกอบได้กี่เดือนแล้วพี่
ก็ได้ประมาณไม่ถึงเดือนหรอกครับตั้งแต่งานก่อนงานที่จะไปแข่งที่ที่เขาจัดแข่งที่เทพนะไอ้และบีเลสซิ่ง
ไอ้รถพวกเนี้ยนะจัดงานแข่งใช่ไหม
ใช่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 เพิ่งเพิ่งไปเปิดได้สองรอบไปลองแบบ
อืม
ไปหาที่เล่นกันเนี้ยฮะ
อืม
ก็มีสติ๊กเกอร์แปะ
อืมอืม บีเลสบีเลส
สู้เขาไม่ได้
<laughs> ทำไมอะรถมันแรงเยอะใช่ไหมพี่
เรามันผมไม่มีเวลาแล้วด้วยครับ
อืม
เพราะช่วงนั้นงานพ่อเพราะ ลงพ่อผมเปิดโรงงานสแตนเลส งานพ่อเยอะ
อืม
แบบสามทุ่มยังไล่รถกันอยู่เลยแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ไปเงี้ย
อืมอืม
ยังไม่มีเวลาแต่เห็นว่าจะจัดเพิ่มจะจัดอยู่นะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวผมแจ้งให้บอกเผื่อมี
ได้ได้ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากร้านพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เพื่อนๆดู รถนะครับ ว่าเวลาเราเอารถขึ้นท้ายรถเก๋งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อกี้บอกตามตรงนะแบบตื่นเต้นมากเลยอะ่ะ มันเสียงมันลั่น แล้วไม่รู้ว่ากลับไปเนี่ยแม่กับเมียจะว่าไงนะ ก็ต้องมีแบบบ่นบ้างแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะบ่นนานแค่ไหนนะ โอเคครับ ก็เพื่อทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเวลาอยู่ท้ายรถแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โคตรมันอะสะใจมากเลย อะโดดีดงดงดีดง ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องแม่มอสครับ ยิ้มหน่อยลูกใจ อืมงอนเหรอ งอนป้าเหรอ งอนป้าปะ งอนป้าปะ โอ้น่าสงสารมากไอหัวแหลม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเรา เก็บสกูตเตอร์ใส่ท้ายรถเก๋งนะครับ นอนไปเลย ยังไม่มีน้ำมันซึมนะครับ จากที่ดูเนี่ย ไม่มีน้ำมันหกอะไรนะครับ ก็คันนี้เป็นรถอัลติสนะครับ ท้ายรถก็จะประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าพวก วีออส อะไรแบบ มันจะใส่ได้หรือเปล่านะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ